ทุกคน มื้อนี้สิพามาเก็บดอกกระเจียวค่ะ ดีแม่เอามาปลูกไว้บ้านเนาะ ดู ว่าสิมาเก็บหลายมื้อแล้วพี่น้อง แก่แล้วไหมคะนี่ อันนี้แก่แล้วนะคะ นี่ ยอดอ่อน อุ้ยหัก โอ้ย กรอบนะ เขากรอบมากเลยอะ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย ผู้ใดตัดอีหยังเนาะ
นี่ล่ะค่ะ ก็ต้องเดินๆ ก้มๆ เงยๆ ต้องหาให้ทั่วพี่น้องค่ะ สิได้ดอกอ่อนดอกแก่ปนกัน ลืมไปเบิ่งลืมไปเก็บไหมคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตาสะออน ตาสะออนเนาะค่ะ มันงามไหมค่ะ เบิ่งพี่น้อง
อันนี้เก็บแล้ว
ก่อนหน้านี้แม่ก็เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยบ่ค่อยหลายเนาะค่ะเนาะ ก็หาเบิ่งไปเรื่อยๆ ค่ะ ฝนตกก็เป็นจื้นๆ นะ
อุ้ย พี่น้อง อันนี้ดอกแก่แล้วค่ะ ดอกแก่แล้วพี่น้อง หนึ่ง เก็บบ่ทัน อันนี้ได้สามดอกค่ะเนี่ย สามดอกอ่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวหาต่อนะคะเนาะ โอ้ ทุกคนมา นี่ค่ะ แก่หมดแล้ว ดู อันนี้ด้วย เก็บซ่าไปพี่น้องเอ้ย บ่ทันซ้ำ นี่ทุกคน ดอกอ่อนๆ เลยค่ะนี่ โคนเบิ่งค่ะ อึ๊บ กรอบๆ เนาะ เอา เก็บก็บ่ค่อยเป็นเลยแล้วค่ะพี่น้อง สวย
เอาเดินข้ามไปอีกป่าที่สองพี่น้อง มาเบิ่งฝั่งนี้ค่ะ
<laughs> โอ้ย ฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกแล้วเป็นจื้นๆ ไหม เบิ่งเงานี่ดู นี่บ่ โอ้ มันแก่แล้วค่ะ แก่หมดแล้ว เก็บไม่ทัน ไป นี่ทุกคน คนดูดอกนี่ แก่แล้ว โอ้
ค่ะ มื้อนี้เก็บก็ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คันบ่กินสดก็เอาไปลวกกินได้เลยเนาะค่ะ ก็จะหอมๆ อร่อยดีค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ ค่ะ ที่อยู่เป็นกำลังใจกันเนาะ